วัสดีค่ะพี่น้องพ่อเจ้าแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้กำลังสิไปรำถวายแล้วนะคะพี่น้องนะคะ กำลัง ตุ่มลูกตุ่มเต้า จะพามาบอกว่าทุ่มหนึ่งนี่นะคะ วันนี้ก็แต่งหน้าจวด จวดคัก วันนี้เราจะมีการ ขี่ซาเล้ง เอ้าเด็กน้อยลักออกมาแต่ไสนั่น เด็กน้อยลักออกมาไส
เอา
เอา
ร้านเลิกว่าแต่สิย่างไป
รถตู้บ่ได้ยินว่าขี่รถพ่วง
ให้ลาไปน้ำเน่ได้บ่
<laughs> ไปบ่ขี่รถพ่วงซาเล้งวางขี่เด้
ไปน้ำเน่ ไปน้ำเน่ได้บ่
ไปไป เออมันมีรถรับส่ง
อ๋อนักดนตรีพี่หมอนนักดนตรีไปแล้ว
มาเร็ว เออบ่แม่นเพิ่นไปและบ่ น่าจะรถตู้ไปส่งแล้วมั้ง เอารถตู้ติคือว่าซาเล้ง มาอ่อนรถอีแต๊ก <laughs> มาอีกมา
เอา อาจารย์นั่งดีไปแล้วเหรอ
มาหนูมาเร็วๆ
คนละเพลงในห้องเราคนไหนกันยำปากเขาเด้อ
เออหยุมซอยกันเด้อสามหยุม10
แม่แก้มร้องของแท้ผู้เดียวบัดนี้
โอ้ของแท้ของแท้ติลำไหวของแท้อันวะ ปาดพุ่นน่ะเห็นแต่หลังคาวัดไวๆ
ดีแล้วแนวเห็น
เอาติ โอ้ยเนาะ
จุนี่คือหยังจุจุอย่าปากบ่หรือจังได๋
เออ
<laughs>
คือพ่อลูกกู ตั้งหนาดิ พุ่นน่ะพี่น้องอันนี้คือเขา ผู้ใดอั่นสูบยาห่มปัว
เอาอีแตกอยู่ใส่ละอีแตกละอีแตกมาหับอ่ะ โอ้
อย่ามาให้ย่าง ย่างยี่เลยสิ
เอาคนตู้ดงไปบัดกลับไปให้เพิ่นรถตู้มาส่ง ไปย่างไปให้เขาติดข้ามเขา
ไปซั่นแม่ย่างไปอีหลี วันนี้จะบอกเจ้า ไปเมียน อ้าว เออมาแม่ พูนน่ะพี่น้องมึงกลับก่อนพูนวัด เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นวัดบ่เห็นหลังคาวัดบ่พู
บ่หนักครับโลนึงยกได้พอดีบ่หนัก
น ติ โอ้ยเจ้าแน่
คนละโลวะ ทุดงไกลนะวันนี้ทุดงไกลไกลวันนี้
ก็ว่าจะจี้ท่าเด้ง
โอ้ วันนี้เขาจะออกไปวิปัสสนากรรมฐานครับพี่น้องครับ
วันนี้เป็นงานบุญพเวทแต่ว่าให้รำถวายนะคะ
บอกมีพระธาตุอยู่ในวัด
เออเข้าใจอยู่ มันก็บ่แม่นงานฉลองพระธาตุเนาะ
แล้วก็อีกมีรูปเหมือนหลวงปู่ นั่น
อ๋อแปลว่าไปรำถวายหลวงปู่ซั่น
น่าจะแม่น
<laughs> ย้านคน บ่ซื้อบัตรเข้า พี่แล้วมายืนเบิ่งพี่แล้วพี่
เจ็บขาแต่ต้องเฮ็ดคือว่าเจ็บขา
เออ ไอไปส่งหลานเนี่ย พูดน่ะ ไป แต่ว่าอันดับแรกจะไปเอาลูกเจ้าก่อน <laughs> ลูกเจ้าก็มา พุ่นอยู่ข้างหลังพุ่น
กลับไปแล้วเขาว่าให้นำมาติ
บ่เสกเศร้าดักดนตรีมาแล้ว
เวลาบ่ได้มานั่งไม่ได้ไปแล้วนะคุณว่า
เอาติ
ให้แต่อยู่คุณให้อยู่อ่ะ เศร้าเพราะว่านักดนตรีมาคนนึง โอ้ยตายแล้วบัดนี้
โอ้ยเพลงแหมหามเอ้ย <laughs> มาศูนย์แท้ อ้า
บ่น้อยครับพ่อ เห็นแล้ว พ่อเรามาใส่ชุดคือสมยางมึง ตอนแรกตอนแรกถ้าไปชุดเหลืองไปหอดอีกนาเหลือมพ่อ
บ่เหลี่ยมธรรมดาแหละพร้อม เสียคุณนี่
ออกอาการแล้วผมออกอาการเลย
โอ้ยไปเข้าห้องน้ำจังได๋แม่เอ้ย <laughs> มึงแหม แต่ไทบ้านเขาเจ้ายังบ่ฮู้ว่าเฮาสิแต่งตัวไปหยัง
แม่เจ้าคิดว่าข่อยไปฮอดแล้วข่อยสิกลับขึ้นมาบ่ข่อยบ่มีผู้มาส่ง ข่อยบ่ย่างกลับขึ้นมาเด้ข่อยบ่มีผู้มาส่ง
เพิ่นปรึกษากันบ่นี่
ยังแซ่บ ให้บ้านอื่นได้ลื่น
เห็นบ่หมอลำสิไปไสเพิ่นยังถามกันอยู่เลยว่าหมอลำสิไปหยัง หมอลำหนีจากแล้วล่ะจ้าบ่เล่นแล้ว
เดี๋ยวไปถามเบิ่งผู้อื่นเลยจะข่อยบ่เล่น
<laughs> ขออนุญาตหัวขวนนะต่อหมดเจ้าบ่ปรึกษากันติ <laughs> ไทบ้าน
บ่ลำแล้วทุกคนมา
โอ้แม่
ตายกู ผู้เจ้าคืออยากคือเล่นเงี้ยหน่อยแท้ จะว่าผู้หญิงว่าทำไมมีห้องสาวสามคนอยู่แล้ว
เอาพักกันไปอยู่รถตู้ซอยกันเนี่ยรถตู้จอดอยู่หน้าห้องน้ำนะ
โอ้ยบ่ขี้แม่มันดอก <laughs> สิย่างเอาดอก
เอารถตู้สตาร์ทไว้รอเลยรถตู้
เตี้ย พุ่นสุกลงหนองพุ่น <laughs> คันบ่มีประโยชน์ปานนี้ นาย โอ้ยฮอดแล้วพี่น้อง นี่ ตาย ร้องเพลงได้บ่กูหอบแดกแล้ว หูเลยว่าเฒ่า เฒ่าแล้ว
ไปห้ามแต่บ่ไปห้ามพวกหนูเลยค่ะ
มันบอกว่าเชลรถไปหากูเห็นเนาะไอ้หมอลำตุ้มลง
ผู้หญิงเขามีสี่คนนี่บ่ บ่ไปยันดอกเขาเชิญแล้วเพิ่นขึ้นเขาหลอกบ่ได้เขาก็ยำปากเอา
เออ แดนเซอร์หลายดอกแบ่งกันลองเอา
ตี ตีคนละท่อนเนาะล่ะเนาะโอเค
คนละเพลง
เออโอเค
แดนเซอร์ลองเด้อวันนี้แดนเซอร์เขาให้แดนเซอร์ลองได้บ่นี่
พอดีมื้อนี้เราบ่ต้องขึ้น
คนละเพลงเขาก็บ่ต้องขึ้น
บ่ต้องขึ้น เวทีใหญ่ เออมาส่ำนี้อุ๊ยตาย
เขามีสำนีอีหลี
บ่แม่นพุ่นเด้มาหลายอยู่พุ่นน่ะข้างหลังพุ่นน่ะ ข้างหลังเราก็มี
วันนี้แดนเซอร์เด้อ
ไปยังไปละ ไปมาฮอดแล้วล่ะ ไปเฮา
บ้านนาโบดนาโบด
หน้าโบสถ์หรือหน้าบูด
นาโบดนาโบดนาโบด
หน้าโบสถ์หรือหน้าบูด อ้าย
ญาติโยม ผู้มีศรัทธาที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ พอดีได้รับการประชาสัมพันธ์ประสานงานจากคณะหมอลำ
เออได้บุญอยู่ดอกได้บุญอยู่ดอกมา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะมาถึงแล้วจะรำถวายหลวงปู่นะครับจะรำถวายหลวงปู่อยู่ที่องค์สมเด็จ
ได้บุญอยู่ อาจจะเป็นช่องโลกหมุนนิดนึงนะคะพี่น้องหอมแดงแล้ว เอาละค่ะพี่น้อง พอแล้วค่ะขออนุญาตลงไลฟ์โอ้ลงคลิปนะคะ สำหรับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ